ครับก็ขอทักทายและก็สวัสดีกับ ชาวราศีเมษทุกท่าน ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ก็ถือว่าชาวราศีเมษนั้น ดวงชะตาฟ้าเปิดให้โชคลาภแก่ชาวราศีเมษเป็นอย่างยิ่ง ในเรื่องของดวงชะตาราศีของท่าน ภายในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จทั้งนั้น ไม่ว่าท่านจะทำการค้าขาย หรือจะทำเกี่ยวกับเกษตรกร ไม่ว่าจะทำอะไรรับจ้าง หรือว่าจะเป็นงาน อะไรก่อสร้างก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้น ชาวราศีเมษก็ถือว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ติดต่อกับเดือนกรกฎาคมจะมีความสำเร็จอย่างสูง เรามาพูดถึงในเรื่องของการงานของชาวราศีเมษกันบ้าง ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับงานบริษัทหรือว่าเป็นงานรับจ้างต่างๆนานา ในช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามาจ้างตัวท่าน และก็จะมีคนอยากได้ให้ท่านนั้นไปทำงานร่วมกับเขา เพราะว่าในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีมี คนคอยนิยมยกย่องผลงานของท่านนั้น แต่ละชิ้นที่ออกมาก็จะมีความสวยงาม บางทีบางท่านนั้นทำงานเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าต่อตู้ต่อโต๊ะ อันนี้ก็ถือว่าจะเป็นโอกาสดีของท่าน ท่านมีฝีมือในระดับนี้ก็มีคนมาติดต่อทำให้ผลงานของท่านนั้น มีชื่อเสียงและก็โด่งดังในเรื่องของการที่เรียกว่าเป็นช่างไม้หรือช่าง ออกอะไรเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเก่งในด้านฝีมือก็มีคนยกย่องท่านในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการเกษตรกร ไม่ว่าท่านจะปลูกพืชผลอะไร ในช่วงนี้ก็จะออกผลออกอะไรผลิตให้ท่านได้มีความเรียกว่ากำไรดีกำไรก็อยู่ในกำมือของท่าน ไม่ว่าท่านจะทำข้าวหรือทำไร่อ้อย หรือว่าทำสวนผักต่างๆ ในช่วงนี้ผลผลิตของท่านก็จะดีและก็งอกงาม ท่านจะได้ขายได้กำไรอย่างที่เรียกว่าดีงามมากๆ บางท่านนั้นทำการที่เรียกว่าค้าขาย บางท่านก็เปิดกิจการห้างร้านขายของอันนี้ก็ถือว่าเป็นที่โอกาสดีของท่านอีกเช่นเดียวกัน ท่านจะขายดิบขายดี มีทั้งลูกค้าหน้าใหม่และก็ลูกค้าหน้าเก่าเข้ามาอุดหนุน ในช่วงนี้ การทำมาหากินท่านนั้นจะไม่ฝืดเคือง ชาวราศีเมษทุกท่าน ในอดีตที่ผ่านมานั้นท่านเคยตกระกำลำบากบางทีบางครั้งนั้น จะกินจะอยู่ก็ยังไม่พอ บางทีบางครั้งจะไปพึ่งพาอาศัยใครก็แลดูยากไปหมด ในช่วงก่อนนั้น ในเรื่องการงานก็เซ็งสิ้นดี มีงานบ้างเล็กๆน้อยๆในช่วงนั้นมีเงินเดือนก็น้อยแทบจะไม่พอกินแต่ชาวราศีเมษก็กระเสือกกระสนดิ้นรนกันมาได้ ก็เพราะว่าดวงชะตาฟ้าดินในช่วงนี้เปิดให้ท่านได้มีความสุขมีความเจริญ ท่านจะคิดทำอะไรในช่วงนี้จะมีผลสำเร็จทั้งนั้นถ้าหากว่าท่านเปิดกิจการค้าขายท่านจะขายดิบขายดีจะทำอะไรก็เป็นผลสำเร็จถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการในช่วงนี้ก็ถือว่ามีเจ้านายคอยอุปถัมภ์ ค้ำชูมีเจ้านายคอยส่งเสริมคอยประคับประคองท่านอยู่ ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ในช่วงนี้ก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่าน ชาวราศีเมษในช่วงต่อไปนี้ จะเป็นโอกาสดีมากๆในช่วงที่ ดาวพระเกตนั้นเข้าสู่ราศีมังกรในช่วงของวันที่ 18 เดือนมิถุนายนนี้จะทำให้ราศีเมษนั้นมีความแข็งแกร่ง จะลืมตาอ้าปากได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่าน ทำงานเกี่ยวกับ รับราชการก็ดีหรือว่าทำงานค้าขายก็จะดีทั้งนั้นในช่วงนี้บางทีบางท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้าง ก็จะมีผลงานที่ดีในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องการเงินการทอง ของชาวราศีเมษนั้นก็ไม่เดือดร้อนในเรื่องการเงินนั้นจะมีเงินเข้ามาหาท่าน ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น เงินบาทหรือว่าเงินสตางค์ก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน เงินที่ได้มานั้นก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงท่านทำอะไรไว้ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ก็จะมีผลตอบแทนมาหาท่าน ชาวราศีเมษในช่วงต่อไปนี้ถ้าหากว่าท่านยังไม่มีครอบครัวท่านยังเป็นโสดอยู่ท่านจะเนื้อหอมมากๆจะมีชายหนุ่มหรือว่าหญิงสาวมาหมายปองกันอย่างมากมายพอถึงในเดือนของกรกฎาคมท่านอาจจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงเนื้อคู่ของท่านนั้นบอกได้เลยว่าเป็นคนที่มีฐานะดีทำงานดีมีที่เรียกว่ามีความสัมพันธ์ เรียกว่ามีความซื่อสัตย์ ใจจริงพูดจริงทำจริงเป็นคนตรง ก็นับถือว่า ถ้าหากว่าได้มาเป็นผู้นำในครอบครัวก็จะมีความสุขมากๆชาวราศีเมษในช่วงของเดือนกรกฎาคมนั้นจะเป็นโชคดีจะเป็นเดือนที่มีโอกาสทองของชาวราศีเมษในช่วงนั้น สำหรับคนที่มีคู่กันอยู่แล้วในช่วงนั้นถ้าหากว่าท่าน ยังไม่มีบุตรหรือว่ายังไม่มีธิดาในช่วงนั้นท่านเคยไปขอ ตามสถานที่ต่างๆแต่ก็ยังปรากฏว่ายังไม่มีแต่ช่วงต่อไปนี้ภายในช่วงของเดือนกรกฎาคมนั้นท่านอาจจะมีโชคใหญ่หรือว่ามีโชคก้อนโต เข้ามาหาท่าน ท่านอาจจะมีบุตรมีธิดาเข้ามาเรียกว่า เป็นคนที่ดีๆทั้งนั้นที่จะเข้ามาอยู่ในเครือญาติของเรา ชาวราศีเมษนั้น ในช่วงต่อไปนี้ก็ จะไม่เดือดร้อนอะไรบางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีคนภายนอกเข้ามาขอพึ่งบุญบารมีท่านอีกต่างหากในช่วงนี้ ชาวราศีเมษท่านเป็นคนใจดีเป็นคนใจบุญสุนทานบางทีบางครั้งนั้นก็มีคนเข้ามาขอพึ่งบุญบารมีท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้ ในเรื่องของสุขภาพหรือว่าร่างกายของท่าน ท่านเป็นคนที่เรียกว่าแข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยไข้กับใครทั้งนั้น รู้สึกว่าถ้าหากว่าท่านยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ ในเรื่องของการเจ็บหัวปวดท้อง ก็จะไม่มีน้อยครั้งหรือว่าบางทีบางครั้งก็ไม่เกิดขึ้นกับตัวของเรา แต่สำหรับท่านที่สูงอายุ อาจจะมีโรคเก่าๆอาทิเช่น โรคปวดแข้งปวดขาหรือว่าความดันไขมันเบาหวาน อาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมสำหรับท่านที่สูงอายุในช่วงนี้ ในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีขึ้นเกิดขึ้นได้แต่ก็ไม่มากเท่าไรนัก อาจจะมี อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอาทิเช่น ท่านใช้รถใช้ถนนหรือว่าออกเดินทางไปต่างจังหวัดอาจจะไปเจออะไรเล็กๆน้อยๆที่มันมี เรียกว่ามีของแหลมคมอาจจะโดนแข้งโดนขาบ้างเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุแบบธรรมดาธรรมดาถ้าหากว่าเราไม่ประมาทมันก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้ ในเรื่องการกินการอยู่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าใครเข้ามาขอเชิญตัวเราไปร่วมรับประทานอาหารในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังไว้ดีอาจจะโดนหลอกก็ได้ พอไปร้านอาหารพอสั่งอาหารมาแล้วท่านอาจจะต้องเป็นคนออกก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ในเรื่องของการคบคนก็ให้ดูให้ดีเสียก่อน บางทีบางครั้งนั้นเราคบกันกับเขาเขาอาจจะไม่จริงจังอะไรกับเรา เพราะฉะนั้นก็ต้องคบกันไปดูใจกันไปก่อนในช่วงนี้ ชาวราศีเมษนั้น จะทำอะไรก็ให้ท่านตรึกตรองให้ทำใจเย็นๆไว้อย่าได้เป็นคนใจร้อนถ้าหากว่าท่านใจร้อน ทำงานอะไรในช่วงของเดือนมิถุนายนหรือว่าติดต่อกับเดือนกรกฎาคมนั้นอาจจะไม่เป็นผลสำเร็จก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไร ก็ต้องใจเย็นๆเข้าไว้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับมาดีเองก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ท่านได้สละเวลาเข้ามารับฟัง คลิปของเรา ชาวราศีเมษทุกท่าน ก็ผมก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนึกคิดสิ่งไรให้ท่านได้ ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนา จะนึกเงินก็ให้ไหลมากอง จะนึกถึงทองก็ให้ไหลมาจนท่วมเธอ คราวนี้ขอให้ท่านถูกหวยเบอร์กันทั้งคลอง ครับในช่วงนี้ก็ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ